สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมารีวิว จาวิโย โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม กันครับนะ ซึ่งจะมีอยู่ร่างนี้นะครับนะ มีอยู่ท่าสกิมีท่า skill สี่ดาวพลังงาน สี่จุดห้า นะครับ ตำแหน่งที่ยืนนะครับนะ ก็มี แอล ดับเบิลยู นะครับ แอล เอ็ม แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู นะครับนะ ซึ่งเท้าก็เป็น ห้าสาม นะครับนะ ซึ่งเท้าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม เป็น สาม นะ ก็ไม่ค่อยดีครับ คุณสมบัตินะครับเป็นเนี่ยผมมีตวัดซิ่งด้วยส้นนะครับ เป็นท่าประจำตัวนะครับผม แล้วก็มี playmaker ครับ ซึ่งรายนี้ก็ตีเม็ดแดงมาพร้อมนะครับอาจจะเป็นตัวแจกฟรีนะครับ อยู่ที่ค่าพลังนะครับผม ค่าพลังฝีเท้านะครับ ถือว่าไวนะครับสำหรับตัว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม ถือว่าไวมากเลยนะครับนะ การยิงก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ส่งบอลก็ถือว่าดีครับ เลี้ยงบอลนักเตะชาวบราซิลเลี้ยงบอลดีอยู่แล้วครับผมนะ ส่วนสภาพร่างกายนะครับ ไม่พร้อมที่เป็นนักเตะตัวเล็กนะ ก็จะบางๆหน่อยนะครับนะ ให้มานิดเดียวครับผม สภาพร่างกายนะ แต่บวกตาทีมนะครับนะ ก็เพิ่มอีกสิบอย่างละสิบนะครับ คุณสมบัติก็เป็นสูงต่ำนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับนะ เสียอย่างเดียวคือเท้านี่แหละครับ เท้าห้าสามนะครับผมนะ โอเค ไปดูในเกมกันดีกว่า โอเคนะครับ ก็เข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะ ตานี้ครับ มาผมจะมีที่สอุตครับ ซอยคอครับผม ไปที่แคปติวิยาครับผม แคปติวิยาไปที่ฟาจิงซองครับ เยซองไปที่เดอะเขาครับ เดอะเขาครับที่บ้านที่ซองครับผม เยซองแทงไปที่เอโต้ครับ เอโต้จังหวะนี้ครับ ไปที่วินิซิอุสครับ วินิซิอุสโดนเปดี้ยังไม่ได้ครับผม เป้ครับขอสวนกับซาบินโยครับ ซาบินโยจังหวะนี้ขอลองฝีเท้าครับ โอ้โห มันจะกดรีบกดไปหน่อยครับผม จังหวะนี้ที่ซอยคอซอยคอไปที่วินิซิอุสครับ วินิซิอุสจังหวะนี้ยังไงต่อครับ หาช่องส่งอยู่แล้วตอนนี้ หรือจะเลี้ยงไปครับตอนนี้ตอนนี้วินิซิอุสไม่จางส่งครับ แล้วก็ส่งก็โดนติดครับ แต่ตอนนี้เอาไปต่อครับปาจิซองครับ ส่งมาเด้อเขาโอ้โหโดนบล็อกไว้ได้ครับ แหมตอนนี้ครับผมมาที่ลาฟินโยไปที่เอเป้ก่อนครับจังหวะนี้ไปที่ลาฟินยา ลาฟินยาขอลอกยิงครับไม่ได้ครับ เอเป้ครับเอเป้กลับไปที่เปดี้ครับเปดี้ไปที่จาวินโยจาวินโยจังหวะนี้หลุดมาแล้วยิงคมคมเอ้าเฮ้ยเท้าสามยิงไม่เข้าครับยิงด้วยเท้าขวา ไม่เข้าครับจังหวะเมื่อกี้ครับ เท้าสีน่าจะเข้านะครับเมื่อกี้ แหมเสียดายนะครับน่ะ ดูดีอีกครั้งครับผมมันนี่ซิอุสครับโดนแย่งอย่างง่ายดายครับมันนี่ลาฟินยาครับผมลาฟินยาไปที่โดฮีโร่ครับที่ตูเล่ไปที่เอเป้เอเป้ไปที่ลาฟินโยครับ ลาฟินโยขอรออีกครั้งครับโอ้โหเบานี้นี่ครับ ที่ตูเล่ครับผมตูเล่ไปที่ลาฟินยาครับลาฟินยา นี้ครับของกับที่ตูเล่ครับตูเล่ไปที่กาฟูครับวันนี้ไปที่ไลกาครับผมไลกาไปที่ลาฟินโยครับ จามิโยขอส่งให้เปเปดี้ก่อนครับแต่เปดี้ขอทำประตูโอ้โห ยังไม่ได้ครับผมจังหวะนี้ครับไปที่วินิซิอุสครับวินิซิอุสจังหวะนี้ไปที่เอโต้ครับเอโต้โดนบล็อกก็ได้ครับจังหวะนี้ พยายามเอโต้เปิดบอลมาครับครับยิวิยาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดได้ยังไงวะน่ะโอ้โห อะไรครับนะ เปิดบอลแล้วก็โมอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ย หรือจะเชื่อครับ คาฟูไม่โมเลยครับ ร้อยสิบสาม เหมือนจะตกยุคแล้วจริงๆครับผม คาฟู ร้อยสิบสาม แล้วผมว่ายังเก่งอยู่นะครับกับคาฟูร่างนี้ครับ ไม่ได้แย่ครับ แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ค่อยดีอะไรครับ มาที่จาฟินโยอีกครั้งครับผม จาฟินโยครับ โอ้โห ความบางครับ เห็นได้ชัดเลยครับเมื่อกี้ โดนเบียดนิดเดียวล้มเลยครับ เราจบ คือจบคะแนนครับ ด้วยสกอร์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ จบครึ่งมาครับผม อันนี้คนครึ่งหลังนะครับผม เมื่อกี้พูดติดฟัน ติดลิ้นไปหน่อยครับ โอ้โห พูดไม่ออกเลยครับ เมื่อกี้ลิ้นพันครับผม ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ คนละพีพลาดกันได้ครับผม มาที่เปดี้ครับ เปดี้โดนสกัดอีกครั้งครับ ไม่จะเชื่อครับผม โดนลูกไม่คาดหมายครับ แล้วจังหวะนี้โดนนำไปก่อนครับ มีคนต้องหาประตูให้เราเลยครับ จังหวะนี้ครับ เปดี้ครับ เปดี้ไปที่ปาคีซอง อันนี้ตอนนี้ไปที่ปาคีซองครับผม ปาคีซองไปที่กาเซซูครับ อุ้ยเห็นไหมครับ ไรกาดทำการสกัดไว้ได้ครับ อันนี้ไปที่เอเป เอเปไปที่เปดี้ครับ เปดี้ไปที่ยาวินโยครับ โยจังหวะนี้หันกันก็ครับ ขอส่งครับ เปดี้ก่อนครับจังหวะนี้ เปดี้ขอวิ่งมาครับ แล้วพยายามเลี้ยงหาช่องครับ ไปครับ โอ้โห ติดไว้ทั้งสามตัวครับ ไม่รู้ประกบอะไรตั้งเยอะครับ อันนี้เอโต้ครับ เหมือนจะโล่งครับ แล้วเปิดบอลมาครับ ที่สตอยคอฟครับ แล้วสตอยคอฟจังหวะนี้ โอ้โห บุฟฟอนยังเซฟไว้ได้ครับ และบุฟฟอน โอ้โห ยังจะเซฟครับผม แหม ยังเซฟอยู่ครับผมสำหรับบุฟฟอนนะ แต่ตอนนี้เวลาก็ไม่เหลือแล้วนะครับนะ ไม่ต้องมีซองมีเซฟแล้วครับ ต้องทำประตูให้ได้ครับตอนนี้ครับ ยังเซฟอีกครั้งครับ ที่ไปที่เวดี้ครับ เปดี้ครับ จังหวะนี้ไปที่คาฟูครับ คาฟูขอแทงมาที่เปดี้ครับ โอ้โห รวมไปแค่บาเออร์ครับ ไม่ดีครับ จังหวะนี้ครับ คาติวิยาครับ สตอยคอฟมาครับผม นี่คาฟูครับ คาฟูโดนสกัดไว้ได้ครับ ไม่ดีครับจังหวะนี้ คาติโซ่ โอ้โห โดนสวนโรนัลโด แล้วก็ยิงไว้ได้อย่างง่ายดายเลยครับผม อื้อหือ โอ้เกิดได้มาอีกครั้งครับผม เอเป้ฟินยาครับ อีตูเล่ครับผม ไปตูเล่ไปที่เลเซครับ เลเซไปที่ตูเล่ครับ ไปที่เอเป้ครับ เอเป้ขอส่งกลับที่ราฟินยาครับ ไปที่เบดี้ ไปที่เวเด้ครับ นี่ขอส่งเรื่องของจังหวะนี้ครับ ราฟินยาผม ไม่พยายามหาช่องครับ จังหวะนี้ครับ ราฟินยาไปที่เอเป้ครับ เอเป้ ยาซิโก้มาครับ แล้วจังหวะนี้ขอยิงครับ อื้อหื สามารถทำหนึ่งประตูครับในเวลาสุดท้ายก็โดนนำอยู่ดีครับผมเนี่ยน่าเสียดายครับผม ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ดีเดอร์เขาแล้วก็จบเกมนะครับด้วยสกอร์หนึ่งสองนะครับผม แหมไปเจอที่ manager ครับผม ใครครับมาที่ manager ผมแบบนี้ครับ มาที่ ยู ซี บี โอ ที่เปดี้ครับไปที่แมทูมิเน่ครับแมทูมิเน่กับที่เปดี้ครับไปที่เดอเขาครับ เดอเขาที่ ยู ซี บี โอ ครับอันนี้เดอเขาอีกครั้งครับเดอเขาตัวกันที่ ยู ซี บี โอ ครับผม โดนสกัดไว้ได้ครับที่ตูเล่จังหวะนี้ตูเล่เอาไงต่อเลี้ยงหลบมาไปเอเป้ครับเอเป้ไปที่ลาฟินยาผมลาฟินยาขอแทงไปที่รายการแทงมากลับครับแล้วโอ้โหแล้วต่อบอลอย่างคมๆครับแล้วแต่จากนี้เอเป้ทำประตูหนึ่ง ประตูแรกของเกมนี้ได้ครับผมแหมซื้อจริงๆครับผม คลีเข้ามาอีกครั้งครับผมที่ ยู ซี บี โอ ครับหมดเวลาครับมาทูมิเน่ครับผม โอ้เวลาจะใช้ทูมิเน่ครับ วันนี้ครับต่อบอลไปกันมาครับ ที่ฮาซาครับผม ฮาซาจังหวะนี้เหมือนจะหลุดมาแล้วครับแล้วยิงมาโอ้โหโดนสตัมบล็อกไว้ได้ครับผม ยังไม่เข้าประตูครับแต่เป็นลูกเตะตั้งเตะครับ ลูกเตะมุมมาจังหวะนี้ครับบุฟฟอนรับบอลไว้ได้ครับ จังหวะนี้บุฟฟอนหาช่องครับ ที่จะส่งแล้วเตะไปครับที่เปดี้ครับแต่เหมือนบอลจะเลยครับ จังหวะนี้ศัตรูเก็บบอลไม่ได้ครับโรเบโตคาร์ลอสมาที่เจมส์ครับโอ้ยเทมิเน่ครับ ไอ้ทูมิเน่จังหวะนี้หาช่องส่งครับผมแล้ววิ่งมาครับไปที่โอเวลานครับโอเวลานแทงมาที่เปดี้เปดี้ยิงครับแต่โดนตีบล็อกครับผม เปดี้สกัดไม่ได้ครับผมเป็นฟาวไหมครับไม่เป็นฟาวครับโอ้โห และบุฟฟอนไม่เซฟครับผมโยนยิงเป็นตุงทีเดียวครับเมื่อกี้ครับ เกือบเซฟ มาอีกครั้งครับผมบูฟเอ็มเป้ที่ตูเล่ครับตูเล่ที่ไลกาครับอย่างนี้ไลกาไม่ใช่ ลาฟินโยครับไลกาจังหวะนี้ครับอันไงต่อครับไลกาพยายามที่จะหาช่องครับแล้วเลี้ยงกลับมาโอ้โห เลี้ยงนะครับผม นี่ลาฟินลาฟินโยครับไปที่ตูเล่ตูเล่ถองไกลมาครับผมโอ้โหไม่เข้าครับหลุดครับ ตอนนี้เป็นลูกตั้งเตะของโกครับผมโกเตะมาครับผมจังหวะนี้เตะมาครับผม ไปที่กองหลังฝั่งตรงข้ามครับผมไปที่คาฟูครับ คาฟูจังหวะนี้ไปที่เปดี้ไปที่ตูเล่ครับเอเปเอเปไปที่ลาฟินโยครับลาฟินโยจังหวะนี้วิ่งมาครับ ไปโดนเบียดโอ้โหโรเบโตคาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอสนะครับ โอ้โหเล่าหน่อยนะครับเมื่อกี้ ตัวคาร์ลอสเบียดแต่เป็นโยนิดเดียวก็หลุดแล้วครับผมบางจริงๆครับ แหม เดี๋ยวจะกบครึ่งแรกนะครับด้วยสกอร์หนึ่งหนึ่งนะครับ โอเคมาในครึ่งหลังนะครับผมนะเอเปเป้คิกออฟครับเป็นที่ตัวเล็บอันนี้เปดี้เปดี้ไปที่ไลกาครับกาด รวมเบียดครับที่เปดี้ครับผมเปดี้เลี้ยงมาดีลาฟินยาครับลาฟินยาจังหวะนี้ให้ต่อลาฟินยาเลี้ยงหลบมาครับ แล้วไปที่เปดี้เปดี้ไปที่ลาฟินโยลาฟินโยยิงคมๆครับโอ้โหล้ำหน้าครับผม แหม ลาฟินโยครับเกือบจะคมแต่ล้ำหน้าครับน่าเสียดายครับเนี่ย แหม ไม่งั้นจะ ตีนำนะครับหนึ่งประตูครับ เป็นลูกตั้งเตะของโกครับผมโกเตะมาจังหวะนี้ไร้กาดรับบอลไม่ได้ครับ ดีตูเล่ครับตูเล่ไปที่เบดี้ครับเบดี้จังหวะนี้เอเปเอเปยิงสองไกลมาโอ้โหกูตัวเซฟไม่ได้ครับผมจังหวะนี้ครับ ไม่ลูกตั้งเตะครับผม ลูกเตะมุมมาจังหวะนี้ครับเอ กูตัวรับไม่ได้ครับ แต่กูตัวยังไงต่อครับกูตัวเตะมาครับ เตะไกลเกินครับที่คาฟูครับผมคาฟูจังหวะนี้ไงต่อครับคาฟูไปที่ตูเล่ครับ ตูเล่แทงครับมาที่อีเซ่ครับอีเซ่กับที่คืนที่ตูเล่ครับ ตูเล่จังหวะนี้ครับโอ้โหโดนเบียดแล้วหลุดบอลแล้ว เป็นลูกทุ่มครับ จังหวะนี้เปดี้ครับ รับบอลครับรับบอลไม่ได้ครับเกือบจะโดนแย่งครับเมื่อกี้ เดอเขาครับผมมาเดอเขาที่โอเวลานะโอเวลาไปที่เปดี้ครับผม เปดี้จังหวะนี้ครับหาจะหาช่องครับไปที่โอเวลาครับ แต่โอเวลาจังหวะนี้ครับเลี้ยงครับวันนี้ไปที่เดอเขาเดอเขาแย่งไม่ได้ครับผมไอโทมิเนียครับที่เอซบีโอดูบิโซโดนเบียดครับผม เดี๋ยวเคลียร์มาครับผมโกออกมาตัด นะครับวันนี้ดิเซ่ครับดิเซ่มาโมงครับโมงได้ครับผม อีตูเล่ครับเอเป้ครับผม ลาฟินยาลาฟินยาโดนเคเอนินี่สกัดไว้ได้ครับเป็นทีเมสตาผมโดมิเนฟ จังหวะนี้ครับผมมาที่เดอเขาครับเดอเขาไปที่เปดี้ครับเปดี้ทองกลับครับไปยูเซบิโอครับ ยูเซโอสกัดให้เปดี้ครับ วันนี้เปดี้หาช่องมาแล้วแทงให้โอเวลาโอเวลาเจจังหวะนี้โอ้โหบุฟฟอนเซฟไว้ได้ครับผมโอ้โหยังจะเซฟครับบุฟฟอนยังพอไว้ใช้ได้ครับผมสำหรับบุฟฟอนครับ เดี๋ยวเปจังหวะนี้วิ่งมาครับผมแล้วเลี้ยงหลบหาช่องมาที่ไร้กาดไร้กาดไปที่ลาฟินยาลาฟินยาจังหวะนี้กับเอเป้ครับเอเป้ขอยิงคมๆครับโอ้โห ทำประตูนำนะครับด้วย ในวินาทีสุดท้ายนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับผมนะ โอเคนะครับแล้วก็จบเกมนี้นะครับนะด้วยสกอร์สองหนึ่งนะครับนะ อืมหรือว่าจาฟินโยนะครับนะไม่ค่อยมีบทบาทเกมอะไรนะครับนะแต่ว่าพอได้บอลก็โดนโรเบโตคาร์ลอสเบียดนะครับนะตอนนั้นนะครับผม แหมน่าเสียดายครับบางไปหน่อยครับนะ โอเคครับสำหรับจาฟินโยนะครับนะผมว่าตัวละครนี้ตัวละครที่ใช้ได้นะครับนะสำหรับสายฟรีนะครับนะสายฟรีหรือคนที่เพิ่งมาเล่นนะครับนะถือว่าเก่งเลยนะครับนะเพราะมีความเร็วนะครับที่ไวนะครับนะยิงก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะติดที่เท้า เท้าสามเนี่ยครับเท้าขวาเป็นสามนะพอจริงๆอะไรก็อาจจะชนคานหน่อยนะครับนะ มาส่งบอลก็ถือว่าใช้ได้เลี้ยงเร็วครับเลี้ยงดีครับ สภาพร่างกายถือว่าบางครับบางโดนเบียดนิดๆหน่อยๆก็ก็ล้มแล้วครับผมนะ เออแพทนี้ก็กรรมการก็ไม่ค่อยจะ ส่งใบเหลืองใบแดงเท่าไหร่นะครับนะ แต่ก็ไม่ได้แย่ครับผมสำหรับจาฟินโยครับผม ก็นะ Manager นะผม Manager ก็ถือว่าหาช่องคมอยู่นะครับนะ แต่อาจจะไปไกลหน่อยนะครับนะสำหรับซาฟินโยครับแต่หาช่องถือว่าดีครับไม่ได้แย่ครับผมสำหรับซาฟินโย แล้วก็ยิงคมครับผมนะและ Manager นะ โอเคนะครับนะก็อันนี้ครับนะสำหรับการรีวิวจาฟินโยนะครับนะ สวัสดีครับ